มาชมความดกของแอปเปิลกันจ้า ดู ดู ดูได้เลย มีทุกกิ่งนะคะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยมี อะไรนะ จุดดำๆเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เขายังไม่โตเต็มที่ แต่จริงๆอ่ะปกติอ่ะมันจะมีมาแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้ว ตัด นะคะ ตัดเขาเรียกอะไรนะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ นะ เป็นต้นไม้เก่าแก่นานมากแล้ว อายุมากกว่า100 ปีได้มั้งคะเนี่ย ดูจ้ะ ดู ดู อันนี้เป็นพันธุ์กรอบนะคะ กินคล้ายๆกับฟูจินี่เห็นไหมคะ พอมันเริ่มสุกมันก็เริ่มจะแบบเห็นไหม มันจะมีรอยดำๆอย่างเงี้ย เป็นรอยนกจิกนะคะ เป็นรอยนกจิก โอ้โห ดู ปีนี้ดกนะคะ ปีนี้ดก ปีที่แล้วไม่ดก อันนี้ต้องใส่ต้องตัดค่ะ อุ๊ย กิ่งจะหักหรือเปล่าเนี่ย ดู กิ่งจะหักหรือเปล่า กิ่งจะหักไหมก่อน เออ ไม่ทันสังเกตนะ อาจจะหนัก อาจจะหนัก นะ นี่จ้ะ <laughs> เตี้ยเรียพื้นนะ เอออาจจะเป็นที่ว่า น่าจะเป็นกิ่งหัก นุ่นว่านะ เออกิ่งหักค่ะ กิ่งหัก มันไม่น่าหัก ก็ไม่น่าหักนะ มันโน้มโน้มลงมา ดู โอ้ยสะออนไหมคะ ดูค่ะ มีทุกกิ่ง มีทุกกิ่ง นะ โอ้ยนอน ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ยังเปรี้ยวอยู่ ไปอบได้นะ อันนี้กำลังดองดีค่ะ อันนี้กำลังดองดีตำก็แซบนะ ตำก็แซบจ้ะ งามงามงาม ตำแซบนะเนี่ยกำลังดีเลย โอ้ยนะ คนที่อยู่เมืองไทย ก็ซื้อกินนะ ลูกตั้งหลายบาทนะ อยู่ที่นี่ร่วงทิ้งค่ะเพื่อนๆจ้าอยู่ที่นี่ร่วงทิ้ง นะก็เก็บไม่หมดนะ กินไม่หมด แล้วก็ไม่ใช่พันธุ์ที่ชอบกินด้วย แต่ถามว่ากินได้ไหมได้ค่ะทำขนมทำอะไร เดี๋ยววันนี้จะลองเอาไปตำให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันจะออกมายังไงนะ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้เลย ลูกกำลังสวยค่ะ ลูกกำลังสวย ลูกกำลังดีเลย ประมาณนี้เลยไปละจ้า ไปทำสวน